นานๆครั้งนุ่นวรนุชแชร์ภาพกับพระเอกคู่จิ้นหรือว่ากำลังจะมีข่าวดี เคยคู่กันมาแล้วในละครเรื่องพิศวาสสำหรับนางเอกสาวคนสวยอย่างนุ่นวรนุช พระเอกหนุ่มที่สุดฮอตอย่างป้องณวัฒน์ในตอนที่ละครเรื่องพิศวาสออนแอร์นั้นบอกเลยว่าหลายๆคนติดเรื่องนี้กันทั่วบ้านทั่วเมือง เกิดเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่หลายคนต่างเทใจให้อย่างรัวๆเลยล่ะค่ะ ล่าสุดในอินสตาแกรมของนุ่นวรนุชนั้นเธอได้โพสต์ภาพคู่กับป้องณวัฒน์พร้อมทั้งระบุแคปชั่นเป็นภาษาจีน ซึ่งหลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับทั้งไทยและต่างประเทศใกล้เคียง เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักของทั้งคู่ พร้อมทั้งยังกดส่งหัวใจใต้คอมเมนต์กันอย่างรัวๆ เอาเป็นว่างานนี้มารอลุ้นข่าวดีของละครกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าทั้งคู่นั้นถ่ายภาพคู่กันขนาดนี้ รับรองว่ามีข่าวดีแน่นอน